ส่วนข่าวนี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับของหนุ่มๆ FT Island เนี่ยฟินกันไปตามๆกันค่ะ เพราะว่าหนุ่มๆกลับมาหาแฟนๆชาวไทยในรอบ 5 ปีเลยค่ะ สมการรอคอยของพรีมาดอนน่าชาวไทยในรอบ 5 ปีจริงๆนะคะ เมื่อ 3 หนุ่ม อีฮงกี อีแจจิน และก็ชเวมินฮวาน จากวง FT Island ตัวพ่อจากเกาหลีใต้ค่ะ สร้างความใกล้ชิดกับแฟนคลับชาวไทยก่อนเริ่มโชว์ ในคอนเสิร์ต 2023 FTISLAND Live Re FTISLAND in Bangkok นะคะ ด้วยการจัดแถลงข่าวร่วมพูดคุยกับสื่อแล้วก็แฟนๆ พร้อมทั้งให้พรีมาดอนน่าเนี่ยได้เขียน Post-it บอกความในใจ หลังจากไม่ได้เจอกันมานานหลายปีเลยค่ะ ก่อนจะพาไประเบิดความมันกับเพลงฮิตที่สามหนุ่มเตรียมมาเพื่อแฟนๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างความทรงจำดีๆ ในวาระฉลองเดบิวต์ครบ 16 ปีอีกด้วยค่ะ